เศรษฐกิจไทย การเตรียมพร้อมและการดำเนินการของรัฐบาล เปิดตัวแนวทางเศรษฐกิจใหม่ Quick Big Win รัฐบาลได้เตรียมแผนเศรษฐกิจใหม่ที่เรียกว่า Quick Big Win เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการลงทุนในประเทศการเตรียมพร้อมนี้เป็นการเตรียมตัวก่อนการยุบสภา ซึ่งเป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจมากจากประชาชน จึงเป็นเหตุผลที่รัฐบาลต้องการทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างรวดเร็ว และมีผลตอบแทนในทางยาวนาน แต่ที่น่าสนใจคือการเตรียมพร้อมนี้มีการเชื่อมโยงกับการยุบสภาและมีการตั้งเป้าหมายที่จะเร่งรัดดำเนินการเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจ ในช่วงที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อเตรียมแนวทางและประเมินการดำเนินการในเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีและมีการวางแผนอย่างละเอียด การดำเนินการและผลลัพธ์ที่คาดหวัง นายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้งคณะกรรมการเศรษฐกิจเพื่อประชุม และเตรียมประเด็นเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณานี่เป็นการเร่งผลักดันนโยบายเศรษฐกิจ ให้มีผลตอบแทนในระยะสั้นและยาว รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวว่า การดำเนินการเศรษฐกิจของรัฐบาลจะทำให้เศรษฐกิจไตรมาส 4 ขยายตัวและพ้นจากการติดลม ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ดีและเป็นความหวังให้เศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลได้ดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยมีโครงการต่างๆ เช่นโครงการคนละครึ่ง plus เที่ยวดีคืน และการเร่งเบิกจ่ายของรัฐบาลเพื่อช่วยให้เศรษฐกิจของประชาชนได้รับการดูแลและสนับสนุน การลงทุนเพื่ออนาคต เมื่อพูดถึงการลงทุนเพื่ออนาคตก็ต้องพูดถึงการลงทุนภาคเอกชนรัฐบาลได้กำหนดปี 2569 เป็นปีแห่งการลงทุน ซึ่งจะมีการลงทุนในเรื่องของการ reskill และ upskill แรงงานเพื่อสร้างบุคลากรที่มีทักษะสูงสำหรับอุตสาหกรรมใหม่ และการลงทุนในโครงการใหญ่ ทั้งพลังงานสะอาด automation และปัญญาประดิษฐ์ AI รวมถึงการอัปเกรดการลงทุนในโครงการต่างๆ เช่น Data Center และการใช้นวัตกรรมทางการเงินเพื่อส่งเสริมการลงทุนระหว่างภาครัฐและเอกชน PPP ทั้งนี้เพื่อให้เศรษฐกิจไทยไปต่อได้ในอนาคต โครงการสำคัญที่จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา โครงการ Thailand Fast Pass มีเป้าหมายในการปลดล็อกโครงการขนาดใหญ่ที่พร้อมลงทุน โดยมีโครงการมากกว่า 60 โครงการมูลค่า 300 ล้านบาท ซึ่งจะใช้มติของคณะรัฐมนตรีเพื่อปลดล็อกการลงทุนให้เร็วขึ้น โครงการช่วย SME จะมีการสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพโรงงาน ลดต้นทุน และปรับเปลี่ยนเครื่องจักรเพื่อเข้าสู่โลกใหม่ โดยมีกองทุนเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน 10,000 ล้านบาท โครงการ Reskill Upskill แรงงาน จะมีการพัฒนาทักษะให้บุคลากร 100,000 คนเพื่อสร้างบุคลากรที่มีทักษะสูงสำหรับอุตสาหกรรมใหม่ New S Curve การดูแลประชาชนและการกระตุ้นเศรษฐกิจ รัฐบาลได้วางแผนเพื่อดูแลประชาชนในแต่ละกลุ่ม ซึ่งแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักตามระดับรายได้รวม ถึงการดูแลชาวไร่อ้อย การดูแลสินค้าเกษตร และการลดค่าครองชีพให้กับประชาชน โครงการคนละครึ่งเฟส 2 จะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติในเดือนธันวาคม 2568 และจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนมกราคม 2569 โครงการยกระดับทักษะดิจิทัลและปัญญาประดิษฐ์จะมีเป้าหมายให้คนไทย 5 ล้านคนใช้งาน AI แพ็กเกจสูงสุด ฟรี 1 ปี มาตรการส่งเสริมและแก้หนี้สิน SME จะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีในเดือนพฤศจิกายน 2568 มาตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของกระทรวงอุตสาหกรรม จะมีการดูแลชาวไร่อ้อย มาตรการขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านโครงการพลังงาน จะมีการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด มาตรการการคลังเพื่อวางรากฐานเศรษฐกิจของประเทศ จะมีการดูแลการเงินและการลงทุนในประเทศ มาตรการการลงทุนเพื่ออนาคต จะมีการส่งเสริมการลงทุนในภาคเอกชน โครงการ Business Transformation ของธนาคารแห่งประเทศไทย จะเสนอให้คณะรัฐมนตรีในเดือนพฤศจิกายน 2568 สลากเพื่อการออม จะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีในเดือนธันวาคม 2568 พันธบัตรรัฐบาลเพื่อการออม จะมีการเสนอให้คณะรัฐมนตรีในเดือนธันวาคม 2568 โครงการ Thailand Individual Account ที่เซาจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีในเดือนธันวาคม 2568 การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics จะมีการติดตามผลเชิงนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจ และการวางรากฐานระบบเศรษฐกิจ การลดค่าครองชีพและการปรับปรุงระบบคมนาคม รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เปิดเผยว่าจะมีการลดค่าครองชีพ ในแพ็กเกจต่างๆ เช่นการลดค่ารถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย และโครงการรถไฟฟ้าเหมาจ่าย 40 บาทตลอดวัน ซึ่งจะลดค่ารถไฟฟ้าหลังมาตรการ 20 บาท รวมถึงการลดค่าทางด่วนในเมืองเหลือไม่เกิน 50 บาท และการศึกษาแนวทางค่าทางด่วน ทุกเส้นทางอัตราสูงสุด ไม่เกิน 50 บาทตลอดสายต่อครั้ง ซึ่งจะเป็นของขวัญปีใหม่ ในสิ้นปี 2568 การตรึงราคาพลังงานและการดูแลชาวไร่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานได้กล่าวว่า จะมีการตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกิน 32 บาทต่อลิตร และตรึงราคาก๊าซ LPG ครัวเรือนที่ 423 บาทต่อ